สวัสดีครับทุกท่านผมปรเมศ จันทร์ศรีดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Call of Duty Zombie นะฮะ เหลือเวลากันอีกไม่ถึงอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับ Call of Duty ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ กับ Call of Duty Black Ops 6 ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของ Round Based Zombie นะฮะที่หลายๆคนอาจจะชอบหรือหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสสัมผัสนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสไปเล่นกันกับ Modern Warfare Zombie หรือ New to the Franchise ในการยิงผีเกม COD นะครับประจวบกันกับทางทีมงานก็มี Intel Drop เข้ามากันด้วยนะผมเลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะที่ผมจะมาปูพื้นฐาน 101 นะฮะสำหรับหลายๆคนที่สนใจที่จะทดลองเล่นกัน ก่อนอื่นเลยก็จะมาเริ่มกันที่ Loadout นะครับ ก็จะเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปยัง map Zombie ไม่ว่าจะเป็น map ไหนก็ตามนะฮะ เราสามารถพกของหรือจัดเตรียมแบ่งออกเป็น category กันได้ทั้งหมด 6 อย่างด้วยกัน มี Primary Weapon Melee Weapon Field Upgrade Tactical Lethal Grenade แล้วก็ Gobblegum Pack ณจุดๆนี้ผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะฮะ เนื่องจากว่ามันไม่น่ามีการแปลไทยทับศัพท์กันแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงอยากให้หลายๆคนที่อาจจะมีปัญหาในการอ่านภาษาอังกฤษก็พยายามจำคำเหล่านี้ไว้ แล้วก็จำได้ว่ามันเป็นประเภทใดประเภทใดอีกทีนะฮะ ก็มาเริ่มกันที่ primary weapon นะครับ เราจะสามารถถือหรือเลือกปืนไปได้เพียงกระบอกเดียวนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวมันจะมีปืนให้เก็บภายใน map หรือเปล่า มันมีอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ตอนที่เราเลือก loadout เข้าไปเนี่ย มันเลือกได้เพียงแค่กระบอกเดียวไม่เหมือนกับ MWC เนาะ ก็ในส่วนของอาวุธก็เลือกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ Assault Rifle ยัน Launcher ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ในส่วนของ Melee Weapon เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า Call of Duty ภาคหลังๆ ช่วงหลายปีมาเนี้ย อาวุธระยะประชิดนั้นไม่มีความหลากหลายเยอะมากๆเลยนะฮะ มีตั้งแต่คาตาน่า มีเคียว มี Riot Shield มีหอกเป็น spear คือมันหลากหลายเยอะยิ่งขึ้นมากๆ จนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน Black Ops 6 นั้นมันจะมีให้เลือกเยอะแค่ไหนนะครับ แต่แน่นอนมันจะมีมากกว่ามีด หรือเราเอาหมัดไปต่อย Zombie นะฮะ เพราะฉะนั้นเลยมีในส่วนของ option ในการเลือก Melee Weapon เพิ่มเข้ามา หมวดหมู่ถัดมานะครับกับ Field Upgrade นะฮะ ถือเป็นพลังพิเศษที่เราสามารถเลือกเข้ามาได้นะครับ Energy Mine ก็เป็นการ drop พลังงานไว้ที่พื้นนะครับ แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นช่วงเป็นช่วง Frenzy Guard เป็นการดึงความสนใจ Zombie มาหาตัวเรา แต่เมื่อเราฆ่า Zombie ได้แล้วเราก็จะได้เกราะเพิ่ม Healing Aura เป็นการปล่อยรังสีเพิ่มเลือดเป็นวงกว้างๆรอบตัวเรานะฮะ Ether Shard เป็นการหายตัวนะครับ และ Field Upgrade ที่ผมพูดข้ามไปและเพิ่งเพิ่มเข้าใหม่ในภาคนี้กับ Dark Flare นะครับ เป็นปืนเทคโนโลยีที่ยิงรังสี Shadow Ether ทะลุทะลวงไปข้างหน้านะครับทำลายแล้วก็สร้าง damage ให้กับทุกสิ่งที่ขวางลำแสงนี้อยู่ ถัดมาจะเป็นในส่วนของระเบิดนะฮะ เป็น Tactical แล้วก็ Lethal นะครับ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายมาก ๆ เลย มีอะไรที่แปลกใหม่เพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Monkey Bomb แล้วก็ระเบิดที่เป็นเหมือน Gravity นะฮะ ดึง Zombie เข้าไปยัง Black Hole นะครับ ก็สามารถปลดออกมาใช้ได้ด้วย แล้วก็ใส่เข้าไปใน loadout ได้ด้วยเมื่อเลเวลเราไปถึงแล้วนะครับ ก็ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วมีเพิ่มเข้ามาใน loadout นะทำให้เราเล่นกันง่ายยิ่งขึ้น และสุดท้ายนะครับกับ Gobblegums นะฮะ อันนี้หลายๆ คนน่าจะไม่รู้จักแน่ๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นระบบที่เมื่อ 8 ปีได้แล้วมั้งใน Black Ops 3 นะครับ ซึ่งห่างหายกันไปนานพอสมควรนะฮะ อธิบายกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคุณสามารถจัดเจ้าหมากฝรั่งพวกนี้เข้าไปใน loadout เราได้ทั้งหมด 5 เม็ดด้วยกันนะครับ ซึ่งเจ้าหมากฝรั่งพวกนี้จะไปถูกสุ่มอีกทีเมื่อเรากดใช้ที่ตู้นะครับ ซึ่งตู้ Gobblegum เนี่ยจะไม่คิดราคาหรือคิดแต้มในการกดใช้นะครับ จะเป็นการกด random ออกมา 1 ใน 5 และผู้เล่นก็มีโอกาสได้หมากฝรั่งเหล่านี้จากการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ภายในเกมนะฮะ ยังไม่ถูกกำหนดออกมาหรือว่ามีรายละเอียดออกมาเท่าไหร่นะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวก Challenge หรือ Easter egg อะไรต่างๆ แล้วมันได้ reward ออกมาอีกที มีเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องเรียนว่าหมากฝรั่งเหล่านี้นั้น ไม่ใช่ทุกเม็ดเราสามารถเข้าถึงได้นะครับ ผู้เล่นสามารถปลดล็อกแบบต่างๆ ของหมากฝรั่ง Gobblegum ได้เมื่อเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่จะมีให้ปลดและเลือกใช้เพียงทั้งหมดแค่ 15 ประเภทด้วยกันนะฮะ นอกเหนือไปจากนั้นจะมาจากการเติมแพ็คหรือว่ากดซื้อมาจากในร้านค้านะครับ ถามว่าระบบนี้มัน pay to win ไหม ผมมีความรู้สึกว่าก็ในระดับหนึ่ง แต่ว่า ผมว่ามันเป็นอะไรที่สิ้นเปลือง แล้วก็ อาจจะทำให้มันฉุดความสนุกของการเล่น Zombie ด้วยอีกต่างหากนะฮะ ผมเข้าใจแหละว่า มันปลดได้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งจะต้องไปซื้อเอาเนี่ยมันฟังดูตลกนะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่เราเล่นเกมแล้วเราจำเป็นจะต้องมี Gobblegum เหล่านี้ฮะ แล้วบางอันเนี่ยมันก็ต้องการแค่ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ อาจจะเป็นแมชหรือเป็นล็อบบี้ที่เราอยากจะรู้สึกเล่นเนื้อเรื่องให้สำเร็จ หรือว่าไปปลดล็อกอะไรบางอย่างให้มันง่ายยิ่งขึ้น เราถึงได้ใช้ Gobblegum ที่มันแถมมากับแพ็คปืนหรืออะไรพวกนี้อีกทีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมากกว่านะครับ สรุปอีกทีก็คือผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปเติมเลยมันเปลืองเงิน แต่ผมอยากจะบอกแค่ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่า เติมแล้วซื้อแล้วแล้วสนุกกับเกมยิ่งขึ้น ผมยินดีด้วยแค่นั้นเองนะฮะ ก็ถือว่าจบกันไปในส่วนของ Loadout นะฮะ ถัดมาเราจะขอมาต่อกันในส่วนของระบบ Augment นะฮะที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในภาคนี้ จะเข้ามาเป็นตัวช่วยในการสร้างความหลากหลาย และไม่จำเจในการเล่น Zombie โหมด ถ้าให้แปลตามตัวเลยมันก็คือการเสริมพลังเสริมความสามารถของสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Augment Option เนี่ยมีทั้งหมด 108 อย่างเลยด้วยกันนะฮะ มีใน Field Upgrade เนี่ย 30 มีใน Armor Mod 30 แล้วก็มีใน Pack a Cola 48 แบบด้วยกันนะครับ โดยจะหารครึ่งแบ่งออกเป็น Major Augment และ Minor Augment นะครับ แบ่งเป็นสีฟ้าและสีเหลืองนั่นเอง โดยที่สิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยสามารถเลือก Minor หรือ Major ได้เพียงอย่างละ 1 Augment เท่านั้น ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมได้มีพูดถึงตัว Field Upgrade ไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมีในส่วนของ Armor Mod กับ Pack a Cola ที่เดี๋ยวผมจะขอมา cover up อีกที แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้อะไรที่เราเตรียมตัวไปได้ และสามารถเตรียมตัวได้ก่อนลงเข้าไปเล่นนั้น มันมีเพิ่มเติมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะฮะ เจ้า Augment ไม่ว่าจะเป็น Major หรือ Minor ทั้ง 108 แบบ ผมจะทำการแปลภาษาไทยให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ รวมไปถึงอาจจะจัด tier list ด้วยว่าของแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Field Upgrade Armor Mod หรือ Pack a Cola เนี่ย ควรจะใส่ Major หรือ Minor Augment ตัวไหนนะครับ โดยการแปลทั้งหมดจะอยู่ใน Google Sheet ด้านล่างใน description ของวิดีโอนี้ ท่านใดที่มีปัญหาในการอ่านหรือว่าอยากได้ความคิดเห็นคนอื่นๆ หรือว่าไม่แน่ใจว่ามันแปลหรือว่าใช้ทำงานยังไง สามารถมาดูได้ในชีตดังกล่าวนะครับก๊อปไปก็ได้ปริ้นก็ได้ แต่อย่างน้อยถ้าคุณจะเอาไป Public หรือไปเผยแพร่ที่ไหนที่อื่นอีกหนึ่งครั้งหรือมากกว่านั้นเนี่ย รบกวนขอเครดิตผมด้วยละกันนะฮะ ผมเองค่อนข้างจะสนใจระบบนี้มากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทุ่มเทให้community ด้วยแหละ แล้วผมเองก็คิดว่ามันน่าจะช่วยให้ในส่วนของโหมด Zombie เนี่ยมันดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากที่เราจะแชร์บิวปืนอะไรกันแล้วเนี่ย เรายังมีแชร์การใส่ augment ของแต่ละอย่างแต่ละแบบทำให้เราไม่จำเจแล้วก็สนุกไปกับการเล่นเกมมากขึ้นยิ่งด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมาก หลักๆข้อมูล 108 augment เนี่ยแหละที่มันเยอะนะครับ แต่ว่าเอามาพูดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้เป็นพอดแคสต์ได้เป็นชั่วโมงเลยแหละ เพราะว่ามันจะน่าจะมีอะไรบันเทิงบันเทิงที่สามารถหยิบยกมาพูดถึงได้นะ แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวรอเกมออกมาน่าจะได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม รวมไปถึงในซีซั่นถัดไปที่จะมีการอัปเดต map รวมไปถึงพวก perk หรือมีความไปได้ในส่วนของ Field Upgrade ที่จะเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ มีการปรับแก้เพิ่มเติมเต็มไปหมด แล้วก็มีระบบอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะหยิบยกเข้ามาพูดถึงได้ในวิดีโอถัดๆไป แต่ก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์ผลงานกันด้วยแล้วกันนะฮะวันศุกร์นี้น่าจะมาได้ live show กันในช่องนะครับ แล้วก็น่าจะมีการทำ challenge รวมไปถึง trophy อะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ Platinum เกมนี้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะฮะทั้ง PS4 และ PS5 ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร root ของช่องนี้นะฮะที่เราเน้นตีถ้วยนะฮะเน้นอวดลำเค็ญลำบากในการได้ถ้วยกันมานะฮะเอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ